หัวใจที่ไม่เคย ‘ปิดเวร วินาทีชีวิตข้างทาง สู่เรื่องราวสุดประทับใจของพยาบาลโรงพยาบาลแม่สอด ลพบุรี บนถนนสายยาวที่ทอดยาวจากบุรีรัมย์ มุ่งหน้าสู่บ้านที่แม่สอด หลังเสร็จสิ้นภารกิจประชุมวิชาการที่เหนื่อยล้ามาหลายวัน สิ่งที่ทีมพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดโหยหาที่สุด คงเป็นเพียงการพักผ่อน แต่แล้วโชคชะตาก็ได้มอบบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งของจรรยาบรรณวิชาชีพให้แก่พวกเขา บ่ายคล้อยของวันที่ 9 กันยายน 2568 ภาพรถเก๋งที่เสียหลักอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้ากลางถนนในเขตจังหวัดลพบุรี คือภาพที่บาดตาและหยุดทุกความเหนื่อยล้าของนางสาวนภัส ทับกล่ำ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ นางวีรญา ศีลพร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ และทีมงาน ในวินาทีนั้น ไม่มีคำถาม ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีความลังเล สัญชาตญาณของผู้พิทักษ์ชีวิตได้สั่งให้พวกเธอหยุดรถ และพุ่งตรงไปยังที่เกิดเหตุทันที ข้างทางที่ร้อนระอุได้แปรเปลี่ยนเป็นห้องฉุกเฉินชั่วคราว ด้วยสองมือและหนึ่งหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เสียงเรียกปลุกสติผู้บาดเจ็บ การประเมินอาการบาดแผลด้วยความนิ่งและเชี่ยวชาญ การปฐมพยาบาลที่แม่นยำ ทุกการกระทำคือการต่อสู้กับเวลา เพื่อฉุดรั้งลมหายใจที่แผ่วเบาเอาไว้ พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วยเหลือ แต่เป็นเหมือนความหวังเดียวของผู้บาดเจ็บในขณะนั้น จนกระทั่งเสียงสัญญาณรถฉุกเฉินดังใกล้เข้ามา ภารกิจประคองชีวิตจึงถูกส่งมอบต่อไปยังทีมกู้ชีพ เมื่อแน่ใจว่าผู้บาดเจ็บอยู่ในมือที่ปลอดภัยแล้ว เหล่าพยาบาลผู้กล้าแกร่งก็เพียงแค่ถอยออกมาอย่างเงียบๆ และเดินทางกลับสู่เส้นทางของตนเอง โดยไม่รอคำขอบคุณใดๆ ทิ้งไว้ เพียงแค่ภาพความทรงจำอันดีงาม และหัวใจที่อิ่มฟู เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การทำความดี แต่คือบทพิสูจน์อันทรงพลังว่า จิตวิญญาณของพยาบาลไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในชุดยูนิฟอร์มสีขาว หรือในรั้วโรงพยาบาล แต่มันคือลมหายใจ คือทุกย่างก้าว คือหัวใจที่ไม่เคยหลับใหล และพร้อมจะโอบอุ้มทุกชีวิตที่ต้องการความช่วยเหลือเสมอ โรงพยาบาลแม่สอดและชาวอำเภอแม่สอด ขอแสดงความภาคภูมิใจอย่างสูงสุด ในความเสียสละของบุคลากรทุกท่าน วีรบุรุษบนท้องถนน ที่ทำให้เราทุกคนได้ประจักษ์ว่า หัวใจของพวกเขานั้นไม่เคยปิดเวรเลยจริงๆ